สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุคนจ้ะ เกี่ยวข้าวแล้ว สีข้าวแล้ว จ่ายค่าขนค่ารถแปดพันบาทต่อสิบไร่ กะถูกไร่ละหกเจ็ดร้อยบาทพี่น้องก็มีค่าขนเพราะว่าบ้านเฮาบ้านไกลเนาะยี่สิบโลนี่ล่ะได้ประมาณสองตันกว่าบ่ถึงสามดอก เพราะว่านามันน้ำท่วมน้ำมันหลายปีนี้ พาฝรั่งเฮ็ดนาปีแรก อืม เฮ็ดนากะ ถ้าคนที่บ่มีต้นทุนบ่มีรถเป็นของเจ้าของ เฮาซื้อซื้อ อั่น ซื้อพันธุ์ข้าวหกพันหกพันกว่าบาท ซื้อปุ๋ยแปดพัน อ่า ค่ารถไถสองรอบสองสามรอบนี่ล่ะหกพัน แล้วก็รถเกี่ยวแปดพัน แล้วก็ค่านั่นค่านี่ค่าน้ำมันค่านั่น ตีไปสิบไร่ตกอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดสามหมื่นพี่น้องตีไปสามหมื่น สามหมื่นขายข้าวแล้วคันขายสองตันก็สิตกอยู่ประมาณถ้าได้สิบห้าบาทเด้อคันขายข้าวแห้งได้สองตันได้สิบห้าบาทได้สามหมื่น บ่ได้ บ่ได้กำกำไรหรือหยังก็ก็คือว่า ส่ำซื้อข้าวกิน แต่คันเราลดต้นทุนคือเราบ่ได้ซื้อข้าวปลูกเรามีรถไถเป็นของเจ้าของ แล้วก็ เอ่อจ่ายแต่ค่าขนค่าเกี่ยวอิหยังจั่งซี้เราเฮ็ดเอาก็สิพอได้กินสี่ห้าพันพี่น้องแต่ว่าคือว่าล่ะ ซุมื้อนี้ อิหยังก็ต้องจ่ายเพราะว่าถ้าสิหาคนไปเกี่ยวก็ยากหลายอย่างก็บ่น้อยเดะอยู่นี่เขาจ้างประมาณสี่ร้อยบาท ต่อ ต่อคน สี่ร้อยบาทก็เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราจ่ายจ้างค่าเกี่ยวค่าค่าเขารถขนมาบ้าน ก็แปดพัน แปดพันต่อสิบไร่แพงบ่พี่น้อง คอมเมนต์มาเด้อว่าว่าแพงหรือบ่แพงหนูเฮ็ดนาปีแรกเราหว่านเอาหว่านบางบางหนึ่งแล้วบัดทีนี้ปีนี้ที่จริงมันสมควรแต่ได้เกี่ยวแต่โดนแล้วแต่ว่า มันมีปัญหาอันนั้น น้ำมันมาสองสามรอบทีนี้ข้าวมันล้มพอข้าวมันล้มมันนอน มันนอนเลยมันนอนนั่นนอนในน้ำมันก็เลยแบบ เสีย เสียพี่น้อง ก็สิได้กินค่ะบ่ขาดทุนก็ถือว่าโอเคเนาะ อืม แต่ก็ขยันเมื่อวานก็พาไปเกี่ยวข้าว นี่แหละชีวิต ข้างนอกก็ตากอยู่จ้ะ ข้างนอกหัวตากอยู่ ข้างนอกหัวตากตากไว้ มันบ่ บ่ทันได้เอาไปขายจัก จักสอบจักหยัง ถ้าตากอยู่ ขายข้าวเปียกก็ได้พี่น้อง ได้สิบบาทสิบเอ็ดบาท แต่ว่าข้าวผึ้งมันจมน้ำจนดำ อะ เลยย้านแบบว่าเขากดราคาหลายก็เลยว่าตากก่อน ตากก่อนพอให้มันได้ เออ สิบสองสิบสามบาทก็ยังดีเนาะ สองสิบสามบาท คันว่าข้าวดีข้าวงามมันได้สิบห้าบาทแฮ่งดี เนาะ อย่างน้อยน้อยก็ได้ทุนคืนก็ยังดี ถือว่าบ่ผิดหวัง จ้ะ แค่นี้แหละจ้า เจอกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย